สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่สองนะครับสองนะเออไวเนาะเดือนสิงหาแล้วนะครับ วันนี้ครับเรื่องงามยามดีมีครับนุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่แต่งตัวนะครับหรือว่าใช้เครื่องประดับใหม่ๆก็ได้แล้วก็การเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่องของเรานะครับหรือว่าจะจัดบ้านเก็บกวาดของในบ้านเอาของเข้าบ้านซื้อของที่พอจะมีราคาเข้าบ้านนะครับเพราะว่าบางทีสมมติว่าเราซื้อทีวีเงี้ยนะฮะแล้วเคยเห็นไหมว่าซื้อแล้วต้องเอากลับไปคืนใหม่หรือว่าซื้อแล้วมันมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะมีฤกษ์งามยามดีเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะก็โอเคเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับรถนะครับจัดการ ล้างรถนะครับหรือว่าซ่อมรถเอาครับหรือว่าออกรถก็ได้นะครับหรือว่าการเดินทางช่วงนี้ก็ได้นะฮะสมัครงานก็ได้นะครับแล้วก็ เรียกว่านำสินค้านะครับเอาไปขายนะครับก็ได้หรือว่าวางสินค้าใหม่ๆก็ได้หรือว่าอาจจะ เรียกว่ายิงแอดโฆษณานะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วก็นะครับนี่เรื่องของไกด์ดวงชะตาและสัปดาห์นะฮะมีใครที่อยากทราบว่าดวงนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างมีเรื่องอะไรที่น่ากลัวมีเรื่องอะไรที่ดีๆ มีเรื่องอะไรที่น่าชื่นใจบ้างนะครับก็เข้าไปดูไกด์ดวงชะตาและสัปดาห์นะฮะของทุกๆวันนะครับแล้วก็มีเรื่องของฤกษ์ครับวันนี้สัปดาห์เดือนนี้นะครับมีเรื่องของฤกษ์งามยามดีเลยนะครับนี่ฤกษ์ทั้งเดือนเลยนะฮะฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการขอขอพรขออธิษฐานนะครับหรือว่าสมัครงานนะครับขอความช่วยเหลือขอความเมตตาขอตังค์นะฮะประมาณนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยบางทีก็มีฤกษ์นะครับต่างๆขอกู้ยืมนะฮะก็ได้นะฮะหรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของตัวเองก็ได้นะครับนี่ครับแล้วก็มีสามฤกษ์นะฮะอันนี้ฤกษ์แรกฤกษ์ที่สองครับก็ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฤกษ์เขาเรียกความสวยความงามครับเรื่องการทำศัลยกรรมฤกษ์ของการเสริมสวยแน่นัดวันทำเสริมสวยนะครับนัดวันจะเปลี่ยนสีผมนัดวันตัดผมนัดวันทำสปานวดหน้าให้ดูสวยปิ๊งขึ้นมาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะนี่ก็ใช้ฤกษ์นี้ได้ครับจะได้รู้ว่าเออ หาวันนัด คุณหมอหาวันนัด คนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเราประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ฤกษ์สุดท้ายครับฤกษ์เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับบ้านนะครับบ้านรถที่ดินนะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ทำสัญญาทำเอกสารพวกนี้ได้ครับนะหรือว่าเริ่มต้นหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับโอเคเนาะ นี่เข้าไปนะครับเรื่องของเดือนสิงหามานะครับเดี๋ยวผมจะจัดไปในเอาไว้ใน playlist นะครับคือเรื่องของฤกษ์งามยามดีของเดือนสิงหานะฮะ โอเคนะมาคราวนี้มาดูเรื่องของ เลิกคราวนี้ก็อะไรนะเรื่องของสีกับเลขนะครับโอเคเอาเรื่องของเลขมงคลก่อนนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ครับเลขแรกที่ใช้ได้ครับเลขเก้านะฮะเลขต่อมาครับคือเลขเจ็ดครับเลขต่อมาคือเลขห้านะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลขศูนย์ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆครับคือเลขสองครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีม่วง สีที่สองคือสีส้มครับสีที่สามจัดไปคือสีแดงครับแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือสีน้ำเงินนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่าไม่ค่อยใช้นะครับคือสีเหลืองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ เออเมื่อวานฟังข่าวนะครับน่าน่ากลัวนะครับคือคานนะครับที่มันร่วงทับใส่รถนะครับถนนพระรามสองนะครับเส้นนี้ผมขับเลยผมกลัวทุกทีนะไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะฮะเป็นเส้นหนึ่งที่ผมว่ามันมันมันลื่นเวลาฝนตกนะครับแล้วน่ากลัวคือมันก่อสร้างที่คุยที่เราคุยกันนะฮะว่าเออทำไมเส้นนี้เขาก่อสร้างนี้ไม่จบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีระยะเวลาจบของเขานะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผ่านเส้นก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเส้นไหนนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมเคยทำก่อสร้างมานะฮะก็รู้ว่า บางทีรัดกุมแล้วนะครับมันก็ยังมีพลาดนะครับเพราะว่าบางทีงานเร่งงานด่วนแล้วก็บางทีอุปกรณ์ safety ต่างๆนานานะครับความพร้อมไม่พร้อมคือทุกอย่างเนี่ย คุณไปจอดรถไซต์ก่อสร้างให้กลัวไว้ก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตะปูนะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรร่วงใส่หัวนะครับจะเป็นเศษอิฐเศษปูนหรือว่าเหล็กนะครับมัน มันเกิดขึ้นได้หมดนะครับบางคนเขาอาจจะเชื่อมหรือว่าออกหรือว่าตัดเหล็กอะไรมันกระเด็นใส่นะฮะ รถเราหรือว่าตัวเราได้หมดนะครับฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางผ่านหรือว่าจะจอดรถบริเวณก่อสร้างนะครับเลี่ยงได้ให้เลี่ยงไว้ก่อนนะฮะถึงจะมีอะไรที่แบบปลอดภัยแน่นอนหรือว่ามีตะข่ายกั้นให้กลัวไว้ก่อนนะครับเห็นมาเยอะนะฮะ น่ากลัวนะครับโอเคนะครับแล้วก็ เออช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับช่วงนี้ เรื่องของน้ำนะครับน้ำท่วมปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็ฟืนไฟนะครับผมยังไม่ได้ทำเรื่องของนัดดูดาวรายสัปดาห์นะครับแต่ก็ให้เตือนไว้ก่อนว่าช่วงนี้ทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเสาร์คู่ธาตุไฟมันเล็งอยู่นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์โคนตอนนี้โคจรเป็นมหาจักรนะฮะความร้อนมันแรงเพราะฉะนั้น มันจะมีเรื่องของไฟไหม้นะครับเกิดขึ้นนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ น้ำท่วมแบบปุบปับฉับพลันนะครับใครเคยน้ำท่วมครับในช่วงปีสองห้าห้าสี่นะฮะบ้านใครเคยน้ำท่วมหรือว่า อาจจะเป็นที่ทางของเรานะครับเขียนมาคุยกันบ้านนะฮะท่วมแค่ไหนฮะ ของผมท่วมครึ่งบ้านนะฮะในช่วงปีห้าสี่นะฮะข้าวของก็เสียหายพอสมควรเหมือนกันนะครับทั้งๆที่ดูดวงแล้วเหมือนกันนะว่าจะมีภัยเกี่ยวกับบ้านนะฮะก็เอาข้าวของบางส่วนก็ทยอยทยอยแต่แน่นอนว่า มันไม่มีทางหมดได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาวันที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้แบบดูเช็คขนาดนั้นแต่ว่ารู้ว่าจะมีปัญหานะฮะก็เล่นสักครึ่งบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งบ้านนะแต่ว่ารถก็เอาออกไปทันนะครับนี่แหละก็เตือนเตือนเตือนไว้นะครับใครที่ เออแต่ใครที่เคยมีประสบการณ์นะครับในปีห้าสี่นะครับน้ำท่วมเขียนมาคุยกันบ้างนะว่า เจออะไรบ้างนะครับแล้วก็ท่วมแค่ไหนนะฮะแล้วก็เดือดร้อนเยอะไหมนะฮะต้องแบบย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะครับแล้วค่อยกลับมาอะไรประมาณนี้ครับของผมก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะฮะแล้วก็กลับมาเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ เล่าให้ฟังนะครับประมาณนี้แหละ โอเคนะวันนี้คงเตือนๆประมาณนี้นะครับช่วงนี้มีแต่เรื่องเตือนๆนะก็น่ากลัวครับช่วงนี้ดาวมันแปลกๆนะครับดาวมัน เริ่มเรียงตัวนะครับเป็นครึ่งวงกลมอีกแล้วนะครับจริงๆก็เรียกว่าเป็นพระจันทร์ครึ่งซีกนะครับ ในมุมดาวหรือว่าดวงนะครับมันมีวงกลมๆนะฮะแต่ว่าดาวมันเรียงไล่เรียงทุกช่องนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าดวงพระจันทร์ครึ่งซีกนะฮะบทจะดีจะดีใจหายนะครับช่วงนี้คนที่เฮงก็จะเฮงมากแต่คนที่ <coughs> ดวงแย่ๆมันจะเจอแบบอะไรที่แบบเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังตัวเรากันด้วยนะครับไปแล้วครับดูดวงสิบสองราศีกันครับ ชาวราศีเมษพฤษภราศีเมถุนครับเริ่มที่ราศีเมษนะครับวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องนะฮะวุ่นวายนะครับไม่มาวุ่นวายอีกแล้วนะฮะคืออาจจะเป็นเรื่องของงานที่มีการ ผิดผิดแผกแตกต่างหรือว่าอาจจะมีคนทำอะไรผิดนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของระบบที่มีความเสียหายนะครับมันเป็นอะไรได้หลายแบบเพราะว่างานแต่ละคนแตกต่างกันแต่ให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ขลุกขลักในเรื่องของการงานแล้วกันนะฮะ แล้วก็นะครับช่วงนี้ดาวการงานคือดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระเสาร์ช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์โคจรเล็งมันเป็นคู่ธาตุไฟนะครับมันเลยมีงานด่วนเข้ามามันมีงานเร่งด่วนแบบที่เราต้องสปีดงานในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเต็มที่เลยเพราะว่าบางทีมันจะเป็น ไม่ว่าเป็นเรื่องของตัวเลขที่เร่งรัดเรานะครับหรือว่าผลงานที่เร่งรัดเราหรือว่าคำสั่งงานที่เร่งรัดเรานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เร่งงานได้ควรเร่งแล้วก็หาอะไรที่ มันมาช่วยหรือว่าหาใครมาช่วยหรือว่าหาจะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาช่วยงานให้ได้เต็มที่นะฮะ ช่วงนี้นะครับราศีเมษมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ สูงขึ้นนะครับแล้วมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะบางคนบอกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ามันก็สูงเต็มที่แบบปริแล้วนะฮะบางทีมันไม่มีทางแก้ทางออกเลยอะไรประมาณนี้ครับหลายคนก็เผชิญแบบนี้นะฮะแต่ใครรู้ครับว่ามันจะมีคนช่วยนะครับหรือจะมีทางแก้ทางออกด้วย ไอเดียเรานะครับหรือจะเป็นการเจรจาติดต่อต่อรองการผ่อนผันหรือว่าการ จะบอกว่าหาวิธีที่จะหารายได้พิเศษอะไรเข้ามานะครับฉะนั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่เข้ามาช่วยนะครับทำให้ธุรกิจทางการเงิน มันดีขึ้น หรือสถานภาพสถานภาพคล่องในการเงินมันดีขึ้น หรือหาวิธีที่จะมีรายรับเข้ามามากขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะมีเข้ามานะฉะนั้นคนราศีเมษจะ บอกว่าเดี๋ยวก็หาทางแก้ทางออกได้ก็ประมาณนี้ได้นะครับแต่ให้รู้ว่าไม่ธรรมดานะค่าใช้จ่ายช่วงเดือนนี้นะครับ วันนี้พอที่จะหมุนเงินได้ทันแต่ บางคนบอกเงินออกแล้วแต่ว่ายังดูน่ากังวลอยู่ก็มีนะครับฉะนั้นช่วงนี้วางแผนการเงินดีๆนะฮะแต่มันจะมีสัปดาห์นะมีข่าวการเงินครับดีๆเข้ามาให้เราชื่นอกชื่นใจบ้างหรือบางทีอาจจะได้ซื้อของอะไรที่เราอยากได้หรือว่าบางทีได้กินของอร่อยคือวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของโชคลาภหรือลาภปากประมาณนี้นะครับดูความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับมันมีเงื่อนไขนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะ พูดเยอะๆดีนะครับหรือว่ามีอะไรให้คุยมีอะไรให้เริ่มต้นมีอะไรให้ อืมก็เรียกว่าต้องคุณต้องนำมานะครับหรือว่าคุณต้องเริ่มก่อนอะไรประมาณนี้ฮะถ้ารออย่างเดียวไม่สำเร็จนะครับโอเคนะต่อมาคนที่อยู่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ครับดาวความรักเป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับที่จะได้ทำอะไรด้วยกันหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาด้วยกันนะครับทีนี้ครับมันก็ต้องมีเงื่อนไขแล้วนะฮะคนราศีเมษเนี่ยช่วงนี้เวลาที่มีให้กันน้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาที่เจอกันหรือคุยกันก็หา เรียกว่าต้องมีประสิทธิภาพนะครับในการพูดคุยในการปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะหรือว่ามีอะไรก็คุยกันได้นะครับในช่วงนี้ยังพอคุยกันได้อยู่นะฮะความรักครับระยะนี้ ต้องระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์นะฮะมันเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุโคจรในภพอรินะครับและเป็นราชาโชคคู่กับดาวเล็งดาวพฤหัสด้วยนะครับหนึ่งนะครับระวังขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือว่าขัดแย้งอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับคนในบ้านหรือว่ามีขุ่นเคืองอารมณ์กับแฟนเรานะฮะแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกเต็มที่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อารมณ์มันกรุ่นๆบางอย่างเราไม่ค่อยพอใจแต่ว่ามันก็ต้องเก็บอาการอะไรประมาณนี้ครับดาวพระจันทร์โคจรเป็นอรินะดีที่มันเป็นราชาโชคนะฮะโอเคครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับระยะนี้มีเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับรวมถึงเรื่องของอาการจุกเสียดแน่นท้องนะฮะเรื่องกรดแก๊สลมในกระเพาะเยอะนะครับรวมถึงเรื่องของการระวังผมหลุดผมร่วงนะครับเส้นผมหรือว่าหนังศีรษะจะมีปัญหาครับส่วนท่านอยู่ในวัยสวนะฮะช่วงนี้มีการเจ็บคอร้อนใน ภูมิแพ้นะครับต้องระมัดระวังบางคนจะมีเรื่องวิงเวียนศีรษะหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอด้วยนะครับดูแลร่างกายด้วยนะครับเป็นห่วงฮะต่อมาครับคนราศีพฤษภครับวันนี้มีกิจกรรมที่ ที่สนุกขึ้นนะครับคือมันมีอะไรให้ทำเยอะนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่านะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มีดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งของการเงินครับดาวพระศุกร์ของเรานะฮะอยู่ในบ้านของดาวพุธแล้วก็ดาวพุธช่วงนี้โคจรนะครับมันอยู่ในบ้านของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในบ้านของดาวพระจันทร์นะฮะที่พูดทั้งหมดนี้นะครับมันหมายถึงเรื่องของช่วงนี้หมุนหรือวิ่งหาเงินนะฮะมันเดินไปเดินไปเดินไปนะครับเห็นไหมฮะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันวิ่งไปหาเงินนะครับพอสมควรเลย ทางแก้ทางออกก็มีนะครับคนช่วยพอมีอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยแบบเต็มที่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องหารายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาหรือบางทีอาจจะต้องหาวิธีที่จะลดค่าใช้จ่ายบางส่วนบางตัวบ้างนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มีโอกาส จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครยังพอได้อยู่นะฮะผมก็ยังดูว่าคุณก็ยังรอดพ้นวิกฤตนะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับมาดูเรื่องการงานสักหน่อยนะฮะดาวการงานครับในช่วงนี้ยังมีดาวพระเกตก็เรียกว่าดาวพระเกตไปอยู่ในตำแหน่งของเรือนการงานแล้วก็ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวราหูนะครับโคจรมาอยู่ในภพวินาศนะครับงานมันมันยุ่งยุ่งนะครับงานมีอะไรก็ไม่รู้ที่ต้องแก้ไขอะไรก็ไม่รู้ที่ต้อง ต้องจัดการนะครับแบบด่วนปุบปับฉับพลันง่ายๆคืออาจจะเป็นเรื่องของงานแทรกงานด่วนเข้ามา งานหลายหน้าค่อนข้างเยอะคุณรีบจัดการอะไรจบได้ไวคุณจบอะไรที่มันจบไม่ได้จบไม่ลงสักทีแล้วยังไม่ใช่เวลาที่ต้องส่งงานคุณเอาไว้ก่อนนะฮะหรือจะเอาคนมาช่วยกันนะฮะคุณวางแผนงานดีๆแล้วกันนะครับในช่วงวันนี้อะไรคุณทำก่อนหลังแหละ แล้วก็นะครับมีข่าวดีนะฮะเกี่ยวกับข่าวที่คุณต้องการบางทีคุณอาจจะอยากได้ยินได้เจอหรือว่าได้พบอะไรก็ตามนะครับเผลอๆมีข่าวดีๆอะไรเข้ามาให้เราชื่นใจในช่วงวันสองวันนี้นะฮะแล้วก็เรื่องการเงินครับค่าใช้จ่ายเป็นเงินหมุนอย่างที่บอกครับหมุนเงินได้ทันนะฮะแล้วก็ความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักในวันนี้ก็เป็นความรักที่ดูอึดอัดนะครับบางทีมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ตามที่ทำให้เราแบบอึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะพูดให้เขาได้ยินหรือว่าได้ฟังบางทีก็เกรงใจแล้วก็บางทีก็พอรู้นิสัยนะครับว่าบางครั้งเขาก็อาจจะรับ ความจริงตรงๆไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับคือมันมีอะไรที่คาใจแล้วก็ไม่ค่อยสบายกายใจอยู่นะครับก็ ต้องบอกว่าบางอย่างก็คุยได้ก็คุยไปนะฮะแต่บางอย่างคุยไม่ได้คุณก็แก้อยู่คนเดียวก็ได้นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะถ้าเมื่อไหร่ที่ร่วมกันแก้บางเรื่องมันก็มันก็พังมากกว่านะฮะฉะนั้นแปลว่าความรักวันนี้มันดูอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจคุณประคองประคองหน่อยนะครับไม่รู้แหละวันนี้คุณอาจจะไม่ได้เจออะไรก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปสะกิดต่อมอะไรหรือคุยเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องซีเรียสระหว่างกันและกันหรือซีเรียสระหว่างเขานะครับมันก็มีโอกาสที่จะทะเลาะหรือว่ามีปัญหากันนะครับวันนี้ประคองประคองเรื่องความรักนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็สุขภาพร่างกายช่วงนี้ครับคือปวดตานะครับตาเจ็บตาอักเสบเสียตามีปัญหาแล้วก็วิงเวียนศีรษะนะครับบางคนมีปัญหาเรื่องของกรดแก๊สในกระเพาะเยอะนะครับจุกเสียดแน่นท้องลมเยอะเลยเนาะแล้วก็ต่อมาท่านอยู่ในวัยสวครับภูมิแพ้นะครับยังมีอยู่นะฮะแล้วก็เรื่องของการกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแล้วก็ช่วงนี้หัวเข่าหรือขามีปัญหานะครับต่อมาครับชาวราศีเมถุนครับวันนี้คนคู่นะฮะเมถุนเนี่ยมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับพระพุธโคจรมาอยู่ในภพสหชะสหชะคือการเดินทางสหชะคือการสังคมสหชะคือการเข้าสังคมหรือบางทีอาจจะใช้เขาเรียกว่าเข้าสังคมทิพย์นะครับคือเป็นการคุยออนไลน์นะหรือใช้โซเชียลเป็นพิเศษช่วงนี้มันมีดวงนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนิดนึงเพราะแปลว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนานามันจะไปตกอยู่กับ คนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวด้วยนะฮะหรือบางทีเราอาจจะต้องช่วยเหลือบางเรื่องนะฮะไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินก็เป็นช่วยเหลือเรื่องของแรงนะครับประการต่อมาฮะเรื่องของการงานนะครับดาวการงานยังพอที่จะมีความคาดหวังได้อยู่มีอะไรที่เราอยากทำให้ทำนะครับดาวการงานคือดาวพฤหัสช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรวิปริตนะครับเราจะสังเกตเห็นได้อย่างว่าช่วงนี้งานมันมีความคลุมเครือนะครับอยู่ดีงานบางเรื่องก็ชะลอตัวอยู่ดีต้องเบรกจุดหนึ่งไปก่อนเพื่อที่จะไปทำบางส่วนไว้ก่อนอยู่ดีนะครับหัวหน้าสั่งงานอะไรก็ไม่รู้ครับมึนๆงงๆนะฮะแล้วก็คนรอบข้างรู้สึกว่าประสิทธิภาพการทำงานมันลดน้อยถอยลงนะมันเหมือนพยายามจะสู้หรือพยายามจะแก้แต่มันก็คล้ายกับ แก้แล้วยิ่งยุ่งนะฮะฉะนั้นฉะนั้นสังเกตดีๆว่าช่วงนี้คนรอบตัว ประสิทธิภาพการทำงานมันลดลงนะครับรวมถึงช่วงนี้งานยังคลุมเครือแปลว่าอะไรก็ตามเราทำตามหน้าที่ของเราเลยนะครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาชีพแตกต่างกันเนาะแต่วันนี้ทำตามหน้าที่อย่าซิกแซกแล้วก็มีสมาธิกับการทำงานให้เต็มที่แล้วก็ช่วงนี้ระวังคนจับผิดคนหมั่นไส้อิจฉาริษยาแล้วก็บางทีมีการแทงข้างหลังด้วยนะครับฉะนั้นระมัดระวังตัวเองทำตามหน้าที่ครับวันนี้ให้เต็มที่อะไรที่เข้ามาในชีวิตวันนี้ก็ผมก็ว่าอาจจะเป็นข่าวดีๆเข้ามาในบางเรื่องนะฮะที่คุณรอคอยเนาะและอย่างน้อยก็มีคนช่วยเหลือนะครับฉะนั้นวันนี้ห้ามทำอะไรซิกแซกแล้วก็มีสมาธิกับงานนะโอเคนะ ระวังหลงลืมด้วยนะครับช่วงนี้มันมึนมึนงงงหลงหลงด้วยนะฮะ แล้วก็ใจร้อนนะครับโอเคต่อมาเรื่องของการเงินครับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของบ้านและครอบครัวแล้วก็การหมุนเงินหมุนเงินได้ทันมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินบางส่วนบางเรื่องบางอย่างนะฮะแล้วก็การเดินทางนะครับก่อให้เกิดเงินทองด้วยสำหรับใครที่ทำงานประเภทแบบ เดินทางนะครับหรือว่าทำงานประเภทแบบต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาช่วงนี้ดีมากในการออกไปหรือว่าพบเจอนะฮะมันสร้างเงินทองให้กับเราได้รวมไปถึงช่วงนี้อย่าทะเลาะกับใครนะครับอย่าทะเลาะกับคนที่ทำงานอย่าทะเลาะเยอะหรืออย่ามีปัญหากับหัวหน้านะครับเพราะว่ามันมีจุดแตกหักหรือว่ามีอารมณ์ที่ท่านจะกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าอย่างน้อยท่านอาจจะทำอะไรที่ทำให้เราอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจช่วงนี้ตามน้ำไปก่อนเลยกันนะครับอะไรที่เราทำได้นะฮะพยายามทำตัวน้อยๆนะครับวันนี้นะสร้างผลงานในช่วงนี้ด้วยนะครับทำทำผลงานเป็นหลักให้เต็มที่อย่ามีปัญหากับใครแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ความรักช่วงนี้แต่ก่อนบอกก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้การเงินนะครับหมุนเงินได้ทันนะไม่ต้องกลัวฮะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินด้วยความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักเด่นมากเลยช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรทับคนราศีเมถุนพระศุกร์นี่มันให้เสน่ห์มันให้คนที่เห็นเราแล้วรู้สึกดีนะครับฉะนั้นจะว่าไปนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับจะทำอะไรพิเศษพิเศษก็ให้ควรทำควรทำไว้นะครับอะไรที่เราอยากทำทำไปเลยนะโอเคนะฮะ มาอย่างหนึ่งนะเรื่องสุขภาพร่างร่างกายบ้างดีกว่านะครับช่วงนี้ระวังกรดไหลย้อนนะครับมากๆเลยนะฮะแล้วก็ผมหลุดผมร่วงง่ายขึ้นครับแล้วก็ริดสีดวงรวมถึงต่อมทอนซิลอักเสบครับช่วงนี้ร่างกายตำแหน่งแปลกๆที่ไม่เคยป่วยช่วงนี้มันเริ่มมีอาการแปลกๆนะครับแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวครับวันนี้คืออาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับเหมือนกับนั่งนานหรือว่านอนผิดท่านะครับแล้วก็ตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นครับดูแลร่างกายด้วยนะครับมาดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศีเมษครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมษเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับในช่วงวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะฮะรวมไปถึงกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามช่วงนี้มีความคึกคักนะครับทำอะไรให้เต็มที่ได้แต่ระวัดระวังช่วงนี้ปัญหาเรื่องของครอบครัวปัญหาเรื่องของคนใกล้ตัวหรือปัญหาเกี่ยวกับแฟนนะครับอาจจะมีอะไรที่แบบขุ่นเคืองใจคาใจไม่ค่อยสบายกายใจหรือห่วงกังวลกับคนในครอบครัวเรานะครับแต่อย่าเรื่องงานเรื่องเงินนะไม่มีปัญหาคุณจะสามารถจะจัดการจัดสรรและแก้ปัญหาได้แต่ครอบครัว มีบางอย่างที่ทำให้เรากังวล อะไรแก้ได้แก้อะไรช่วยได้ช่วย แล้วก็อย่าไปวิตกกังวลมากเกินครับ แก้ก็แก้ไปนะฮะในส่วนวิตกเดี๋ยวเราจะเครียดและทำงานแล้วมันทำงานลำบากนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีพฤษภครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพฤษภเสื้อผ้าเน้นสีสันสว่างสดใสโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะรวมไปถึงกิจกรรมครับหน้าที่การงานช่วงนี้มันเป็นช่วงของการหาเงินนะครับมันจะมีความมึนตึงนะฮะและกังวลเรื่องการเงินขึ้นเรื่อยๆแต่ให้ทราบว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหานะครับแก้ได้แก้ได้ดีด้วยนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีคนพอจะช่วยเหลือเราได้นะครับไม่ต้องกังวลเกินไปแล้วก็ดาวการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวแต่เดี๋ยวจะมีคนช่วยแชร์หรือว่าซื้ออะไรบางอย่างแทนให้นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่แต่ก็ให้เต็มที่กับหรือว่าให้รัดกุมนะฮะเรื่องของการใช้จ่ายแล้วกันเนาะโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีเมถุนครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมถุนเสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาแล้วก็ปากเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ผิวผิวกายให้มีกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมครับวันนี้คนเมถุนมีเสน่ห์เป็นพิเศษเรื่องความรักช่วงนี้เด่นมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานมีการชะลอตัวหรือว่าคนรอบข้างสร้างปัญหาหรือว่ามึนๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณพยายามรัดกุมแล้วก็รอบคอบละเอียดในการทำงานนะครับช้าแต่ชัวร์ก็ดีนะโอเคนะครับขอบคุณที่ตามมากๆนะครับท่านที่ฟังคลิปนี้กลางคืนหลับขอให้หลับสนิทหลับสบายหลับฝันดีเยอะๆแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปขอให้มีกำลังกายกำลังใจนะครับที่เข้มแข็งแข็งแรงเป็นพิเศษครับไปนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ